นิ้ง กุลสตรียิ้มสู้แม้ป่วยหนักแต่ทำให้ได้รู้ว่าเพื่อนก็คือเพื่อน หลังจากที่สาวนิ้ง กุลสตรีสิริพงษ์ปรีดา อดีตนางเอกดังนะคะผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสก่อนที่จะตรวจพบเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง ไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดด้วยตนเองทำให้เธอนั้นต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยล่ะค่ะจนตอนนี้ก็รักษาตัวครบ1ปีแล้ว ส่วนเรื่องของอาการก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่มักจะถ่ายเป็นเลือดบ่อยครั้งค่ะ ทำให้ค่าความเข้มข้นของเลือดตกอย่างรวดเร็ว จาก 33 เหลือ 20 ซีดมากๆ ทำให้ทุกวันนี้เธอนั้นเพลียมากค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็มีกำลังใจจากครอบครัว เพื่อนๆ ทั้งในและนอกวงการ ตบเท้าเข้าเยี่ยมเธอถึงเตียงนะคะ รวมไปถึงบรรดาแฟนๆ ก็ส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนะคะสาวนิ้งก็ได้เผยชีวิตหลังป่วยทำให้เธอนั้นได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะ โดยเธอนะคะก็ได้เล่าว่าในช่วงที่เราทุกข์ไม่สบายทำให้นิ้งได้เรียนรู้ว่าเราก็มีเพื่อนที่รักเราหลายกลุ่ม เช่น เพื่อนนักเรียนและอาจารย์ใหญ่ตั้งแต่อนุบาลถึงประถม โรงเรียนสตรีบูรณวิทย์ เพื่อนนักเรียน มัธยมไปจนถึงมหาลัยเพื่อนกองถ่ายนักแสดงจนถึงอาเฮียอาซอเจ้าของ RS เพื่อนลูกเรือพนักงานไปจนถึง CEO พี่หูและพี่โจพี่หน่อยแพตตี้ เจ้าของ Air Asia พี่นิดอรพันธ์เจ้าของโพลีพลัสและไทยรัฐท่านมอบทั้งกระเช้าผลไม้ใหญ่มาก พร้อมแจกันดอกโบตันและไฮเดรนเยีย สวยงามมากจนอยากหยุดหายใจ ถึงบางคนไม่ได้เจอกันเลย เพราะนิ้งไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินประมาณ 15 ปีก่อนไม่สบายหนักครั้งนี้ แต่เพื่อนก็คือเพื่อน ต่อติดโดยไม่ต้องใช้ Wi-Fi #เพื่อนคนอื่นๆที่ไม่ได้เขียนและลงภาพถ่ายอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ รักรักกอดกอดแน่นๆทุกๆคนนะคะ #รุ่นป้ายไฟ ขณะที่ล่าสุดค่ะ ดังพันกรนักร้องชื่อดังก็ส่งกระเช้าดอกไม้ผลไม้เข้าเยี่ยมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิ้งค่ะ ให้ยิ้มสู้หายป่วยในเร็ววันละค่ะ และทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวนิ้งแล้วกันนะคะ ขอให้สู้ๆแล้วก็หายป่วยไวๆค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ